ช่วงนี้เนี่ยไปที่ไหนก็รู้สึกร้อนไปหมดเลย ฝุ่นก็เยอะหายใจไม่ค่อยออก เพื่อนๆร่วมงานที่ toxic เหลือเกิน หัวหน้าที่ไม่ค่อยโอเค มันมีเรื่องให้บ่นเยอะไปหมดเลย เพื่อนๆเคยบ่นกันไหมครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบบ่นเหมือนกัน และบางครั้งบ่นๆไปก็รู้สึกแย่กับตัวเองขึ้นมาซะงั้นนะคำถามวันนี้ก็คือบ่นบ่อยๆเนี่ยมันแย่จริงหรือเปล่า แล้วเราจะมองการบ่นอย่างไรให้เป็นประโยชน์ได้บ้าง วันนี้ลองมาฟังกันนะครับ จริงๆการบ่นเนี่ยก็มีข้อดีครับผมข้อดีที่สำคัญมากๆเลยคือเป็นการระบายความรู้สึกแย่ๆออกไปนะโดยเฉพาะถ้าเราได้บ่นกับคนที่มีความคิดเห็นคล้ายๆกับเราเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกอินไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันเม้าท์มอยไปด้วยกันครับแต่ถ้าทำบ่อยๆมันอาจจะไม่ดีก็ได้มีงานวิจัยเคยไปดูด้วยนะครับว่าเวลาที่เราบ่นมากๆเนี่ยมันเกิดข้อเสียคือเวลาเราเลือกที่จะบ่นใครเนี่ยจากที่เราอาจจะรู้สึกเฉยๆรู้สึกอาจจะไม่ชอบเขานิดหน่อยนะแต่บ่นเขามากๆกลายเป็นความไม่ชอบเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้เรามามองดีกว่าครับว่าบ่นอย่างไรให้มีประโยชน์วันนี้มี4วิธีมาแชร์นะครับวิธีที่1ก็คือลองเลือกคนที่จะบ่นด้วยครับเรามักจะมีคนที่จะบ่นด้วยหลากหลายประเภทครับกลุ่มที่1เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราชอบมากๆเลยคือคนที่บ่นแล้วเขาก็จะอินไปกับเราสนุกไปกับเราแล้วก็เห็นด้วยไปกับเราบ่นทุกเรื่องแล้วคนก็อินไปกับเรากลุ่มนี้บ่นเพื่อระบายได้แต่ไม่ควรใช้เวลากับเขาเยอะมากควรไปหากลุ่มที่2ครับกลุ่มที่2คือกลุ่มที่บ่นแล้วอาจจะฟังเราบ้างกลุ่มที่2คือพอบ่นเสร็จปุ๊บเขาฟังเราแต่เขาอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันมีมุมอื่นให้มองได้ไหมคือเหมือนท้าทายความคิดของเรามันก็จะทำให้ไม่ใช่แค่บ่นอย่างเดียวแต่เราเริ่มมีมุมมองใหม่ๆละอาจจะเป็นประโยชน์มากขึ้นข้อที่2ครับคือลองมาแยกประเภทของการบ่นดูการบ่นจริงๆแล้วมี2ประเภทบ่นรูปแบบแรกเรียกว่าเป็นการบ่นเพื่อแสดงอารมณ์หรือว่า expressive ก็คือบ่นไปเถอะเพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้นส่วนการบ่นแบบที่2คือการบ่นเพื่อ take action ก็คือบ่นไปเพื่ออยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างบ่นไปเพื่อทำให้คนในองค์กรรับรู้นะว่ามันเกิดเรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้นแล้วเราอยากจะหาทางออกกับเรื่องนั้นๆซึ่งถ้าเราแยกประเภท2เรื่องนี้ได้แล้วครับเราจะรู้ตัวมากขึ้นแล้วก็จะโฟกัสกับเรื่องที่บ่นให้เกิดประโยชน์เพื่อหาทางออกได้มากขึ้นนะ ข้อที่3ครับถ้าเรารู้ว่าการบ่นมากๆเนี่ยอาจจะไม่ดีกับตัวเราคงจะต้องหาวิธีมาช่วยเตือนสติครับอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับเช่นบอกเพื่อนร่วมงานไว้ว่าถ้าเรามีการบ่น1ครั้งจะขอจ่ายเงิน20 บาทไล่เพื่อนเก็บไว้แล้วสุดท้ายเอาเงินไปเลี้ยงข้าวเพื่อนก็ได้ตั้งเป็นเงื่อนไขอย่างนี้ไว้เลยครับเราจะได้เตือนสติตัวเองเวลาที่เราบ่นเยอะเกินไปแล้วเพื่อนจะได้มาช่วยเตือนสติเราหากระบวนการอะไรก็ตามครับมาช่วยเตือนสติตัวเองก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่บ่นพร่ำเพรื่อเกินไป ข้อสุดท้ายเลยนะครับคือการใช้วิธีการเขียนถึงสิ่งที่อยากจะบ่นก่อนที่จะบ่นออกมาจริงๆครับคือเวลาที่เรามีอารมณ์แย่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยการเขียนมันจะช่วยหน่วงอารมณ์นั้นไว้ไม่ได้เปลี่ยนอารมณ์เป็น action action ที่ว่าคือการบ่นเนาะก็คือเขียนไปก่อนพอเขียนเสร็จปุ๊บรู้ตัวอีกทีก็ไม่อยากบ่นละหลังจากนั้นนะครับสมองเราอาจจะพยายามกรองในสิ่งที่เป็นประโยชน์ออกมาจริงๆและนี่คือ4วิธีนะครับที่จะช่วยให้ทุกคนบ่นอย่างมีประโยชน์มากขึ้นและทุกคนล่ะครับเคยบ่นแบบไหนและการบ่นครั้งไหนเป็นการบ่นที่มีประโยชน์ลองมาแชร์กันนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ